เอยโย สวัสดีทุกคน นี่เป็นเวลา 10 โมงนะครับ ผมกำลังจะออกจากบ้านไปที่เขตคุ้มเกล้า มันคือสนามเพนบอลนะครับที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร ห่างจากที่นี่ไป 1 ชั่วโมง เราก็จะต้องซิ่งกันหน่อย เพราะว่าผมมีแข่งเพนบอลรุ่น beginner นะครับ รุ่น beginner ก็คือรุ่นเริ่มแรกเลยนะครับ เราก็จะเจอกับมือใหม่ ปกติเพนบอลจะแข่งกัน 5 คน แต่ว่าในรุ่นของผมเนี่ยรุ่นเริ่มต้นอะจากระดับล่างเลยนะ จะแข่งกันทั้งหมด 3 คนนะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยไม่เคยเล่นเพนบอลมาก่อนเลย อาทิตย์ที่แล้วได้ไปลองนะครับ ได้ลงซ้อมแค่ 2-3 เกมเท่านั้น แล้วเราลงไปเจอกับรุ่นโปรก็คือแต่ละคนคือระดับประเทศทั้งนั้นพอผมลงไปใช่ป่ะ ก็แบบว่าเจอแต่คนโหดๆอะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ แต่ว่าในวันนี้ก็จะเป็นรุ่น beginner บางคนไม่เคยเล่น BB gun มาก่อน แล้วมาเล่นเพนบอลเลยก็มี หรือบางคนมาจาก BB gun แล้วก็ขึ้นมาแข่งเพนบอลรุ่น beginner ก็มี คือเวลาลงแข่งอ่ะเขาจะมีระบบบันทึกไว้เลยนะว่าคุณเคยแข่ง beginner กี่ครั้ง semi-pro กี่ครั้ง แล้วก็รุ่นโปรกี่ครั้ง เพราะงั้นคนที่เก่งจะไม่สามารถมาแข่งในระดับรุ่น beginner ได้ เพราะงั้นในวันนี้นะครับผมก็จะเจอกับรุ่น beginner เหมือนกัน ก็ตื่นเต้นนะครับ เป็นงานแข่งครั้งแรกผมเลย คือเข้าใจว่าเล่น BB gun มาตลอด แล้วพอถึงเวลาลงแข่งเสือกไปแข่งเพนบอลคืออะไรวะ คืออย่างนี้ครับทุกคนเขาบอกกันว่าเพนบอลเนี่ยมันเป็นกีฬาขั้นกว่าของ BB gun ถ้าเกิดว่าคุณสามารถเล่นเพนบอลได้ดี ลงมาเล่น Airsoft ก็คือจะสบายเลย แต่ถ้าคุณเล่น Airsoft ได้ดี พอคุณไปเล่นเพนบอล แต่ถ้าคุณเล่น Airsoft ได้ดีอยู่แล้ว แล้วขยับขึ้นไปเล่นเพนบอล คุณก็อาจจะไม่ต้องปรับตัวมาก แค่ต้องปรับตัวในบางเรื่องแค่นั้นเอง ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะจริงหรือเปล่านะ แล้วผมก็ไม่เคยแข่ง Airsoft นะ ในกีฬาประเภทแนวนี้นะ ผมไม่เคยแข่งขันเลย มาถึงก็เปิดเพนบอลก่อนเลย ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกัน นี่ก็แต่งตัวเตรียมที่จะไปสนามแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีเสื้อเพนบอลทับข้างบน แล้วก็กางเกงก็เดี๋ยวจะต้องใส่ของเขา แต่ผมมีสนับเข่าด้วยอยู่ข้างใน นะครับเราใช้ของ HK นี่เสื้อเกราะอ่อน HK เดี๋ยวปลอกแขน เดี๋ยวเรามีปลอกแขนของได้อีก แต่ว่าเราจะไปใส่กันตอนที่อยู่ในสนามนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เดินทางก่อน let's go ตอนนี้ถึงสนามแล้วนะครับ ในสนามบรรยากาศก็ค่อนข้างวุ่นวาย เพราะว่าแต่ละคนก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองนะครับ ทั้งทีมโปรทีม semi ทีม beginner เรา จะไม่มีใครมาดูแลเรานะครับ เราต้องดูแลตัวเองทุกอย่าง ตอนนี้ผม ใส่สนับแขนเรียบร้อย แล้วก็เกราะอ่อนข้างใน รองเท้าอ่ะ ผมเอารองเท้ามวยมาเว้ย ซึ่งมันเป็นสนามหญ้ามันเล่นไม่ได้ ก็เลยต้องยืมสตั๊ดเขาว่าใส่นี่ดูสตั๊ด HK เลยด้วย ยี่ห้อเดียวกับเสื้อที่ผมใส่ แล้วก็ เสื้อผมใส่ตัวไหนอะ ตัวนี้เหรอ นี่เสื้อ
เลอะหน่อยนะใส่เสร็จมึงก็ถอดเอา
ได้ครับ บลิงไอสวรรค์แต่ชื่อข้างหลังเป็นของโอ๊กเหรอ โอ๊กสิบเพชรเจ็ดเคโอ๊ก โอ๊กฝั่งเพชรเดี๋ยวผมไปหาข้าวกินก่อนเราต้องเติมพลังก็เดี๋ยวลงสนามเราไม่มีแรง
จ่างเนี่ยมันมีพระจ่างมันมีพระจ่างหนึ่ง
จ่างก็จ่างหนึ่งเลย
จ่างสองจ่างสาม อันนี้จ่าง50ไปเลย
ใหญ่
กว่า
แคนใหญ่คือเล็ก
ใหญ่กินมันเล็กกว่า
แทงมีสองลูกนะมีแทงหนึ่งแทงสอง
ขนมปัง
ปังเนี่ย
ปังเล็ก
ปังเราจะเล่นบางกลางบางซ้ายบางขวาเลย
บางกลางบางซ้ายบางขวา
เอาง่ายเอาง่ายกลางซ้ายขวาปังกลางบางซ้ายบางขวา
ใครเล่นตรงไหนพี่แป๊บเล่นไหน
พี่
คิวเล่นไหนคิวเล่นไหน
นิววางแผนแล้วสามคนเล่นไง
ผม จะจับผมไปเล่น snake หรือ
ถนัดซ้ายหรือขวา
หมายถึงยิงเหรอ
ไม่เกี่ยวมันต้องได้ทั้งสองขวาเอามั่นใจเลยว่าอยากเล่นตัวไหน
ถ้าจะเอาปังต้องแทงกลางไปแล้วก็เข้าแบบพี่นิว
เวลาเราเริ่มอ่ะพี่วิระอาจจะเบรกก่อนเราอ่ะ
พี่อาจจะเบรก
จับปืน
ครับ
อย่างนี้เลยปึ๊บแล้วเราวิ่งมาวิ่งต่ำนะ
ครับ
ต่ำเข้ามา
เข้าปัง
ต่ำนะไม่ต้องทำอะไรเลย
แล้วฉีกแล้วฉีกแล้วสไลด์
อ๋อ
ปกติ
โอเค
ใช่ มันจะใกล้มาก
ลองดูนะลองดู
อ๋อเพราะว่าอะไรนี้มันมีบังเกอร์ให้ก่อนแล้วเราค่อยไปขวา
เราคัดลายบัง
ใช่ ยังไงเราต้องรู้ตำแหน่งด้วย
ครับพี่
เพราะฉะนั้นฟังตำแหน่ง
แต่ลองจริงๆเลยจริงๆเลยให้มันแรงเลยลองจริงๆเลย
มา แบบนี้เลยอ่ะถ้า make sure มายืนหลังกูมายืนหลังกูให้เห็นมุมเดียวกู จังหวะแรกมึงเห็น snake สอง
ครับ
ถูกป่ะ
ครับ
ไม่มีปุ๊บขยับมาอีกหน่อยนึง มึงเห็น snake หนึ่ง snake หนึ่งไม่มีปุ๊บขยับมาอีกหน่อยนึงมึงเห็นการ์ด
ใช่ใช่ใช่
ขยับไปหน่อยนึงขยับมาหน่อยนึง
อ๋อไล่มุม
ใช่ค่อยๆนอกเข้าใน
มันคือการไล่มุมนั่นเอง
มึงดูจากกว้างเข้าไป
ส่วนใหญ่เขาจะมีไปยืนการ์ดเหรอ
ไม่เขา
เราไม่รู้แผน
อาจจะมาให้ที่เดียวกับมึงไงที่อันนู้นน่ะแต่ว่ามาถึงปุ๊บ
ครับ
มึงหยอดไป
อะมึงล็อกขวามาเลย
ย่อนะ
ย่อด้วยล็อกที่ผู้หญิงนั่งอยู่เห็นไหม
อ่า
ยิงมันแล้วค่อยๆกวาดเข้ามา
เราแต่งตัวเตรียมลงแล้วนะครับจากที่ไปดูทีมอื่นเขาเล่นมาเขาก็เอาเรื่องอยู่เนี่ยแล้วแบบผมเป็นคนไม่มีประสบการณ์อย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าจะยังไงแต่เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวแล้วครับพี่ๆเขาก็จะคอยอำนวยความสะดวกให้เขาจะเตรียมแบบว่าเตรียม pot เตรียมโม่เตรียมกระสุนอะไรให้เราแล้วเดี๋ยวเราก็แต่งตัวแล้วเดี๋ยวเราไปยืดเส้นยืดสายเดี๋ยวไปเจอกันในสนาม Let's go
พร้อมนะ
ครับ เชี่ยไม่รู้ซิปเลย ช่างแม่ง
Center Center
โดยประสบการณ์ที่น้อยกว่าเขานะครับแม้เราจะถึงบังเกอร์เร็วแต่เรื่องการยิงของผมก็ยังเป็นรองฝั่งตรงข้ามอยู่มากครับแถมยังเอาหัวออกไปรับกระสุนอีก แถมนี้ยังเป็นเกมแรกในการแข่งขันด้วยนะครับความตื่นเต้นมันทำให้เราเหนื่อยคูณ2เลยครับ
โดนไหนโดนไหน
โดนหน้าครับ
เกลปืนเป็นไรอ่ะ
คิวยิงไม่ได้เหรอเมื่อกี้พลาดอะไรเมื่อกี้พลาดอะไร
ผมไม่เห็นไม่ถนัด
เมื่อกี้พลาดอะไรครับ
ไม่ถนัด
เองยืนตรงนี้เองระวังปังตรงนั้นอ่ะปังที่มันตัดมาน่ะมันมองเห็นเอง
โอเคครับ
ปังลูกเดียวกันอะไรแกโดน
เหรอ
ส่งเสียง
รอบที่แล้วเราแพ้ไปส่งผลให้สกอร์เราโดนนำอยู่0-1 เกมครับรอบนี้ก็ต้องพยายามอีกครับผม เกมนี้พลาดตั้งแต่วิ่งเข้าเลยครับกระสุนหกกระจายไปหมด ในตำแหน่งที่ผมเล่นนะครับตำแหน่งตัวหน้าผมถูกสอนไว้ว่าถ้ายังไม่เห็นก็ยิงกดไปก่อนครับแต่ว่าในคลิปนี้คือผมยิงไปมั่วเลยครับแต่ผมยิงแบบไร้จุดหมายไปหน่อยนะครับมันค่อนข้างเปลืองกระสุนจนสุดท้ายครับโดนยิงหลังออกจากสนามไปเลยครับ เพราะว่าเราไม่มีสมาธินะครับมัวแต่มองนู่นมองนี่ก็ตามนั้นนะครับฝั่งตรงข้ามก็อ้อมมายิงหลังเราแล้วครับโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยส่งผลให้เกมนี้แพ้0-2ครับไม่มีแต้ม ในรอบนี้แอบตื่นเต้นนิดนึงครับเพราะว่าเป็นการแข่งกับต่างชาติครั้งแรกครับฝั่งตรงข้ามครับมาจากเมียนมาครับทั้ง3คนเลย
การขวาการขวา
รอบนี้ทำได้ดีกว่ารอบที่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าแผนที่คุยกันไว้ผมมีหน้าที่ดูแค่ฝั่งด้านนอกครับไม่จำเป็นต้องเข้าไปยิงด้านในแต่ที่ผมตัดสินใจเข้าไปยิงด้านในตรงกาดขวาเพราะว่าผมเห็นนะครับแล้วก็อยากจะยิงเขาให้ได้แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่หน้าที่ของเรานะครับหันกลับมาอีกทีศัตรูก็วิ่งมาประชิดฝั่งตรงข้ามเราแล้วก็เลยโดนยิงได้ง่ายๆอย่างที่เห็นนะครับส่งผลให้คะแนนโดนนำไปก่อน1-0ครับ
เมื่อกี้เห็นกาดขวาแล้วแต่ยิงไม่โดนอ่ะ
ไม่ที่เราคุยกันอ่ะ เรายิงหน้าไหนก่อน
หน้าซ้าย ออกนอกก่อน
แล้วเมื่อกี้เรายิงหน้าไหน
ผมเห็นกาดผมเลยตัดสินใจยิงก่อนครับ
ทำกับตัวเองก่อนคุยมาว่าไงอย่างนั้น
โอเค
เห็นก็เท่านั้นอ่ะเห็นก็แจ้ง
แล้วยังอ่ะมืออย่างงี้ไว้
ใส่ถุงมือดิพี่
ใส่ถุงมือไอ้เหี้ย
ที่เดิมที่ผมไปอ่ะพี่
ไม่มีลูกมาเราดันดู
ดันเลย
โดดเลย
เมื่อกี้ดีแล้ว แต่ช้าไปเฉยๆ
ยังไงพี่เหมือนเดิมเหรอ ผมไม่เคยสู้ทางขวาได้เลย การขวา มายามายามายา มายา มายาได้มายาได้มายา
เกมนี้ผมทำได้ดีนะครับหลังจากที่ยิงตัวไกลเสร็จแล้วก็ดันขึ้นหน้ามาเอาตัวใกล้ต่อเลยนะครับซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้ก็ประสบผลสำเร็จครับหลังจากที่เราเคลียร์สนามเสร็จนะครับกรรมการเขาจะไม่บอกนะครับว่าศัตรูเนี่ยตายหมดแล้วเราจะต้องเดินไปกดปุ่มของฝั่งตรงข้ามให้ได้ถือว่าเราได้แต้มครับทำให้สกอร์ตอนนี้เสมอ1-1ครับ
พี่ราชจะขึ้นไปกับผมใช่ไหม ผมยิงนอก ขนมปังซ้าย
รอบนี้ผมทำได้ดีกว่ารอบก่อนเยอะเลยครับเพียงแต่ว่าผมไม่สามารถจบสกอร์คนเมื่อกี้ได้นะครับเพราะว่ายังขาดประสบการณ์นะครับจริงๆผมควรจะลุกขึ้นข้างบนแล้วก็ยิงเขาง่ายๆนะแต่ว่านั่นแหละครับเขาวิ่งมายิงเราก่อนครับทั้งที่เราก็เห็นหลังเขาแล้วนะ จบเกมนี้ครับผมเกือบจะเป็นลมเลยครับหน้ามืดแบบโอ้โหตอนนั้นหายใจไม่ทันเลย
ผมจะเป็นลมผมจะเป็นลม
แต่ในสนามยังแข่งกันไม่จบนะครับยังยิงกันอยู่แต่ผมตายแล้วผมก็ขอออกมาก่อนครับเพราะว่าจะเป็นลมอยู่แล้ว
เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น ยืดออกยืดออก
จบเกมครับฝั่งเราชนะเมียนมาไปได้2-1นะครับ
เย็นๆขอบคุณครับพี่
เพราะว่าพี่วีระเพื่อนร่วมทีมผมนะครับสามารถวิ่งไปกดปุ่มที่ฐานของศัตรูได้นะครับ
ชนะมีโอกาสเข้ารอบแล้วมีโอกาสเข้ารอบไปเก็บของ
พี่ ผมไม่ไหว
คิวจะเป็นลมจะเป็นลม เอายาดมมา จะเป็นลมมันจะเป็นลม
ไอ้เหี้ยฟิตเลยนะ
กินโพคาริไปกินโพคาริ
ทำครับพี่
เอายาดมไหม
ใครเป็นลมวะ
ไอ้คอส
เมื่อกี้เราชนะเหรอ
เล่นแบบ
ยัดแค่
เข้าใจป่ะเองออกไปไงเขาเห็นโง่เองยิงโดนจริงๆเองต้องจัดท่าใหม่แล้วออกไปอย่างนี้ เมื่อกี้เขายิงไม่โดน มือใหม่
ในเกมต่อมาเราเปลี่ยนทีมเจอแล้วนะครับหลังจากที่เราเอาชนะเมียนมาไปได้ก็มาเจอกับทีมสามหม่อมครับในรอบนี้ผมลองเปลี่ยนวิธีการเล่นครับปกติผมจะยืนที่จุดขนมปังตรงนี้นะแต่ว่าผมไหลตัวเองไปที่สเน็กครับเพื่อที่จะหามุมยิงให้มันกว้างขึ้นครับ แต่ผมลืมนึกไปครับว่าขนมปังของฝั่งเขาก็มีนั่งอยู่อีกหนึ่งคนลืมนึกไปเลยครับว่าในเกมที่ผ่านๆมาเราก็สู้กับศัตรูตรงนี้อยู่แล้วแต่ผมไม่ได้เช็คครับเพราะว่ามุมนี้มันมองไม่เห็นนะครับ
สเน็ก
ผมก็คิดว่าเขาอยู่สเน็คครับทั้งที่ไม่มีใครเลยครับพยายามยิงสุ่มไปเรื่อยๆมันเป็นเพราะว่าผมโดนยิงกดมานะครับก็เลยคิดว่าเขาอยู่สเน็คสุดท้ายครับผมก็โดนจุดขนมปังของฝั่งเขายิงมาที่ผม ออกสนามเลย ส่งผลให้รอบแรกเราแพ้ไป0-1นะครับเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดของผมเลย
โทษพี่ผมไหลไกลไปหน่อย
คิวมึงลืมไปหรือเปล่าว่าขนมปังก็มี ลืมขนมปังเลยใช่ไหม
เอาใหม่
ใช่พี่
ขนมปังก็เห็นมันเข้าลองนองนานมากเลย
ไม่ออกจะเอาอีก
ไอ้ฉีดเพราะว่าล้วงนึง
ดีดีดีเอาใหม่เขาขึ้นมา หน้าเดียวกับคิวไงพอเขาไม่ได้เล่นหน้าตรงเขาหันมาเขาเจอเราเขาเลยยิงเรา ของเราดูแต่หน้าตรงอย่างเดียวเราไม่ได้ดูซ้ายจังหวะเขาเห็นก่อน
ออกซ้ายพี่ พี่ผมได้ขนมปังผมได้ขนมปังได้ขนมปัง กาดซ้าย กาซ้ายได้กาซ้าย
จบเกมครับทีมฝั่งเราไปกดปุ่มที่ฐานฝั่งตรงข้ามได้นะครับทำให้คะแนนตอนนี้เสมอเป็น 1-1 เกมครับ ก่อนที่จะออกนะครับกรรมการก็จะเดินมาเช็คก่อนว่าเราโดนยิงหรือเปล่ามีสีที่โดนแล้วแตกใส่เสื้อเราไหมนะครับถ้าเราไม่มีเขาก็จะยกนิ้วโป้งแล้วก็บอกว่าคลีนฮะ
ใจเย็น
แต่ว่าก็ต้องรอให้ทางฝั่งนู้นยืนยันด้วย เนี่ยครับยังออกไม่ได้นะ
เนี่ยค่อยออก
ขอบคุณครับ
นั่นแหละครับ แล้วก็ barrel stop ครับอันนี้คือเป็นอุปกรณ์ safety เอาไว้ปิดปลายปืนนะครับเพราะว่าปืนเรายังมีกระสุนอยู่ข้างในถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่ barrel stop เราเดินออกไปนอกสนามนะครับรอบต่อไปเราจะไม่ได้ลงสนามเลยครับแล้วทีมเราก็จะต้องแข่งกันแค่2คน และนี่ก็คือรอบตัดสินกับทีมหม่อม3นะครับเราเสมอกันมา1-1ถ้าเกิดว่าชนะก็จะได้แต้มครับ
โทษทีพี่
กลางสามกลางสาม คิวกลางสามคิว
เฮ้ย เสียสมาธิแป๊บเดียวเอง
รอบนี้เป็นการตัดสินใจพลาดเพียงแค่เสี้ยววินาทีนะครับผมหันไปมองด้านซ้ายของตัวเองครับว่าพี่วีระมาถึงหรือยังครับและพอหันกลับไปจะยิงสู้กับเขาเขาล็อกรอแล้วก็สแปมกระสุนมาโดนที่หัวผมแล้วครับแค่โผล่หน้าออกไปครับเขาก็ยิงมาเลยทันทีนะครับแต่เหมือนพี่วีระจะช่วยเอาตัวหน้าผมได้ครับแล้วเขาก็พยายามหันไปยิงคนที่จะวิ่งไปกดปุ่มที่เบสเรา แต่ว่ามีข้อถกเถียงกันนะครับว่าเรายิงโดนขาเขาก่อนที่จะกดนะครับแต่ผลตัดสินจากกรรมการก็ออกมาแล้วนะครับว่าเขากดก่อนที่เราจะยิงขาเขานะครับทำให้เราแพ้ครับ1-2 เกมครับได้แต้มน้อยเลยเกมนี้
ผมเสียสมาธิแป๊บเดียวเองไอ้เหี้ยเอ้ย
แข่งมาจนถึงตอนนี้ก็ สรุปแล้วเราต้องชิงที่3นะครับ ถ้าเกมต่อไปเราแพ้เนี่ยเราก็จะจบอันดับที่4แต่เราได้เงินรางวัลมาแล้ว 1,200 บาทการันตีอะ การันตีเงินรางวัล 1,200 บาทแต่ถ้าเราได้ที่3เราได้เหรียญเนี่ยเงินรางวัลเยอะขึ้นแล้วก็ไม่รู้ได้เหรียญเปล่าแต่จริงๆอยากได้เหรียญนะโคตรอยากได้เลย
เอาให้ชนะดิ
นั่นดิเอาละผมจะลงไปชิงที่3ครับไม่รู้ว่าจะทำได้ดีแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกัน
ได้แค่ตังค์พี่ที่ได้ที่สี่ได้แค่ตังค์ที่สามได้เหรียญ
Let's go
ไอคิวก็ไปดูลูกเหมือนเดิมสำคัญปังมีแน่นอน มึงอย่าลืมยิงปังลวงนอกน้องห่างแหวงเอาปังแหวงเอาปังแม่งเลยหรือกระโดดยิงก็จะเห็นอยู่ป่าวะเห็นแหละ
โอ้อาจจะยากพี่มันสูงหน่อย
ดูนอกเป็นหลักวีระไปชนตูดมาให้ได้แล้วกันมามึงไปถึงแล้วบอกมันด้วยนะว่าพี่มาแล้ว
คือ พอยหลักคือ ตอนเล่นนอก
โอเคพี่
แล้วก็
ได้พี่
เนื่องจากว่าเราชนะมาก็หลายเกมอยู่ครับทำให้คะแนนตอนนี้ส่งผลให้เรา ชิงอันดับที่3ครับถ้าเกิดว่าเราชนะเกมนี้ก็เท่ากับว่าเราจะได้ที่3ของทัวร์นาเมนต์นี้ครับก็อยากได้เหรียญกลับบ้านนะครับต้องทำให้เต็มที่ครับผม นั่นแหละครับโดนยิงที่ปืนนะครับถ้าโดนยิงที่ปืนก็ต้องออกนะครับแต่ว่าตอนแรกผมไม่รู้ครับโดนอีกทีนึงถึงจะรู้สึกตัวนะครับ
เหี้ย
ดีนะครับกรรมการเขาไม่เห็นว่าเราโดนยิงก่อนไม่งั้นเราจะโดนปรับฟาวล์ด้วยนะครับสิ่งที่ผมพลาดไปในรอบนี้ก็คือผมโผล่ปืนออกไปเยอะครับคือตัวผมไม่โดนยิงเลยแต่กติกาของเพนบอลก็คือถ้าโดนปืนก็ออกครับส่งผลให้เกมนี้โดนนำไปก่อน0-1 เกมครับผม เหมือนเดิมเลยครับโดนแบบเดิมครับโดนปืนครับตอนนั้นผมก็เหนื่อยแล้วก็คิดอะไรไม่ทันแล้วนะครับตอนนั้นรู้สึกว่าใจแป้วแล้วครับคิดว่าคงน่าจะไม่ได้ที่3แล้วแต่ผมลืมไปครับว่าเรายังมีเพื่อนร่วมทีมอยู่ครับ พี่วีระกับเพื่อนร่วมทีมอีกคนชื่อเกียวนะครับก็เลยจัดให้ครับคือในคลิปเนี่ยจะถ่ายไม่ค่อยเห็นเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับใส่เบอร์9เขาชื่อเกียวครับเขาจะเล่นอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นมุมแอบๆหน่อยพี่วีระกับเกียวก็จัดให้ครับแก้แค้นสำเร็จ และทีมเราก็ได้แต้มเป็น1-1 ครับ
ยิงโง่
เหมือนเดิมเลยพี่โดนเหมือนเดิมนะ
เออเจ๋ยพลาดแล้วพลาดอีก
พี่วีระสวยสัตว์พี่สุดยอด ไปไปไปเอาเว้ย ยิงแม่งให้หมดอย่าให้เหลือ
เอ้ยเชี่ยกูถอดวาเร็วอะไรตรงนี้
คิวดูนี่นะคิวทำงี้ใช่ปะโมอยู่ทางนี้คิวผิดไปโมคิวไม่ได้ออกงี้คิวออกตรง บิดตรงบิดตรง
ไป
ไป
ก่อนเลยไป
สู้เว้ย
เอาไป
เอาเว้ย
เปิดซอฟเช็คหน่อยเอาเว้ย
มาดิวะ
เอาหน่อยเกมเดียว
กลัวจะตายก่อนนะดิพี่
เอาหน่อยมา
ผมไม่กล้าโผล่เลยเนี่ย
มั่นใจมั่นใจมั่นใจเว้ย
แทนที่จะเข้าไปผมก็เข้าไปสเน็กง่ายกว่าวะจะได้พลิกขวา
เอาที่ถนัด เล่นเลยเล่นเลยครับ
รอบนี้ผมตัดสินใจเปลี่ยนนะครับผมจะไม่เข้าไปที่ขนมปังแล้วครับเพราะว่าตายตลอดผมจะวิ่งออกซ้ายไปอีกที่จุดที่เรียกว่าสเน็กนะครับ แล้วผมก็ทำได้จริงๆนะครับที่ผมเดินออกสนามเพราะว่าผมนึกว่าผมตายครับมีลูกกระทบที่ขาแต่ลูกไม่แตกครับจริงๆแล้วผมไม่ตายนะแต่ว่าพอเราเดินออกมานอกสนามก็เท่ากับตายครับ พอรู้ว่าชนะแล้วผมก็ตะโกนเอาสะใจเลยครับแต่ผลที่ตามมานะครับ ผมฟาวครับเพราะว่าเวลาคนที่ตายแล้วนะครับห้ามตะโกนเด็ดขาดห้ามส่งสัญญาณอะไรบอกเลยนะครับแม้แต่ตะโกนแบบเมื่อกี้ก็ฟาวนะครับทำให้พี่วีระที่จะเดินไปกดปุ่มนะครับต้องออกสนามตามไปด้วยแต่ยังเหลืออีกคนนึงนะครับเกียวเบอร์9ต้องมากดปุ่มแทนเกือบไปแล้วครับ
จะตะโกนแบบเมื่อกี้ไม่ได้เมื่อกี้เพื่อนพี่ตายคนหนึ่งนะ
เหรอ
ใช่ แต่ไม่เป็นไร ก็แชมป์แล้ว เอ้ยหมายถึงว่าที่สามแล้ว ใครตะโกน
ตายเพราะมึงนะเนี่ย
จริงเหรอ
มึงตายแล้วไม่ควรตะโกน
จริงเหรอ
นั่นน่ะกูเลยโดน one for one
แต่ชนะใช่ไหม
มึงตายแล้วห้ามพูด ไอ้เหี้ยดีนะเหลืออีกตัวไอ้สัตว์เอ้ย
ตัวหนึ่ง
กูเหวอแดกเลยเมื่อกี้ โอ้ยขอโทษครับ
แค่ตะโกนเอาสะใจ
นอกสนามก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้ตายแล้วห้ามพูดคนตาย
จะเคลียร์
สุดยอดครับงานแรกได้เหรียญแล้วเว้ย
ขอบคุณมาก
เยี่ยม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 
งานหน้า
ขอบคุณครับพี่สุดยอดครับ
แหละบอกแล้วเอาหน่อย สุดยอดคิว
ไปเคลียร์ของเคลียร์ของเคลียร์ของ
กล้องเปิดอยู่ปะเนี่ย
เปิด
ผมไม่ถ่ายฮะไม่ถ่ายฝั่งหน้าแล้ว ตายห่าแล้ว
ตอนที่สามก็ดีใจแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้โห
ไม่เคย
เก็บสองเลยเหรอวะ
เก็บสองไม่เคยเล่นเพนบอลด้วยงานแรก
จำได้ไหมปีที่แล้วพูดว่าอะไรอ่ะ ขอให้ได้เนี่ยผมจะไปทำคอนเทนต์เนี่ยขอให้ได้ที่3ก่อนผมจะ จำได้ไหม
จำได้ขอบคุณครับขอบคุณคนดูครับ วันนี้สนุกมากขอบคุณพี่ๆทีมงานบิงไอตะวันนะครับแล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่มาเป็นฝ่าย support นะครับประสบการณ์แบบนี้หาไม่ได้ถ้าคุณไม่ลงมาเล่นเอง
โคตรมันใช่ไหม
โคตรมันแต่ถามว่าแข่งรอบหน้าไว้เดี๋ยวขอคิดดูก่อนแล้วกัน
จัดเต็ม
ครับในนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับวันนี้ขอตัวไปเคลียร์ของกับเพื่อนๆก่อน
อ้าว
เอาเยอะ
แค่มาแข่งแล้วได้รับรางวัลไม่ว่าเกินคาดแล้วจริง
ออกไปครั้งแรกไม่เคยจับปืนมาก่อนเลย
ตอนแรกคิดว่ามันจะเหมือนแบบพวก airsoft bb gun เงี้ยแต่เที่ยวแม่งคนละเรื่องเลยความเหนื่อยแม่งคนละเรื่องเลย ครับ ไปรับรางวัล
อ้าวพี่แป๊กอะ แป๊กมาแล้ว
ครับ ถ่ายรูปครับหนึ่งสองสามภาพครับ1 2 3โอเคครับ
พี่เอที่จัดงานดีๆนะครับสนุกมากเลยแล้วก็ขอบคุณสมาคม SAP ด้วยนะครับเป็นสมาคมที่ผมก็เพิ่งรู้จักสมาคมที่ดีมากนะ
APS APS
อันนี้ว่ะเอาผิดด้านเหรอ
ตัดคัดเลย
Speed Airsoft Paintball
อันนั้นมันสนาม APS
เหรอ นี่ WAPSA ครับสมาคม paintball และ airsoft gun ผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็โพคาริสวีทไอสวรรค์นะครับ และอะไรเนี่ย NDP ครับแล้วก็นาวาเซีย นะครับ
เพนบอลคิง
ครับแล้วก็ Speed Airsoft Paintball ครับสนุกมากๆเลยยังไงก็วันนี้ผมจะมาขอบคุณพี่นะครับที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้อันดับแรกเลยคือเราได้ออกกำลังกาย ก็คือพวกเราได้สุขภาพสองก็คือเราได้ความสนุกได้มาเจอเพื่อนก็จริงๆเนี่ยการแข่งเพนบอลครั้งนี้เป็นครั้งแรกของผมผมไม่เคยแข่งเลยก็เลยพอดีพี่นิวเขาชวนมาลง beginner ก็ได้เหรียญกลับบ้านก็รู้สึกดีใจแล้วแม้ไม่ได้เหรียญก็ไม่เป็นไร ขอบคุณมากครับพี่เอกขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
นะครับก็สนุกมากๆนะครับสำหรับการแข่ง paintball เอาจริงๆแล้วนะครับตอนแรกอะผมไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาแข่งด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าพี่เขาชวนนะครับแล้วเราก็ตอนแรกอะผมตอบตกลงไปแบบว่าโอเคพี่เดี๋ยวผมแข่งให้ก็ได้ลองก็ได้แต่อีกใจหนึ่งเราก็แบบว่าเชื่อเราจะทำได้ดีป่าวะลงไปเราจะถ่วงทีมหรือเปล่าเราจะทำได้จริงๆหรอวะสุดท้ายแล้วนะครับถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้อะไรเลยนะครับก็ได้อันดับที่3มานะครับความตั้งใจของผมก็คืออยากได้เหรียญกลับบ้านเราก็ทำสำเร็จแล้วตั้งเป้าไว้แล้วนะครับส่วนจะแข่งอีกไหมก็ขอให้มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเราได้ประสบการณ์กลับมาเยอะจริงๆนะครับรอบนี้ที่ผมมาอัดท้ายคลิปเพราะว่าผมอยากจะขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับทั้งทีม Blink ไอสวรรค์นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่เอกไอสวรรค์นะครับที่จัดงานดีๆแบบนี้แล้วก็สปอนเซอร์ทุกท่านขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่คอยมา support นะครับคอยมาอำนวยความสะดวกให้เราในการแข่งนะครับคือจะบอกว่าพี่ๆเขาอะแข่งในรุ่น pro ก็คือรุ่นที่แบบ rank สูงสุดแล้วนะครับแต่ว่าของผมเนี่ยเป็น rank ล่างสุดเป็นระดับ beginner พี่เขาก็คอยมาโค้ชมา support ให้แล้วก็ได้อะไรกลับไปเยอะครับการแข่ง paintball ในครั้งนี้นะครับก็ทำให้รู้ว่ากีฬาประเภทนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกับเราไปเล่นเกมนะก็คือในเกมเนี่ยบางทีในจังหวะที่ชี้เป็นชี้ตายผมสามารถแบบกดปุ่ม D ตัวเดียวเพื่อออกขวาไปแล้วยิงเขาได้เลยแถมแบบในเกมเรายิงทีเดียวเราไม่ตายนะเลือดเราอาจจะเหลือ50แต่ว่าในกีฬาพวกนี้นะครับเราโดนเม็ดเดียวเราออกเลยนะเพราะงั้นมันจะต่างกันมากแต่ถามว่ามันใช้ศาสตร์ของการเล่นเกมไหมผมว่ามันใช้ครับมันใช้ศาสตร์ของการเล่น FPS ในระดับหนึ่งเลยแต่ว่าเราจะเอามาปรับใช้ได้มากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับคนที่นำไปใช้นะครับสนุกมากๆครับก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปมาจนถึงท้ายคลิปนี้เลยนะครับเป็นคลิปที่ยาวมากก็สนุกมากๆครับสำหรับกีฬา paintball ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับผม